เพื่อนๆครับท่านผู้ชมครับมาถึงแล้วนะครับ วัดพระธาตุลำปางหลวงนะ บรรยากาศโดยรอบของพระธาตุ เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยว ให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ ฝั่งตรงข้ามวัดพระธาตุเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ ตอนนี้มันก็ 11 โมง ประมาณ คนก็อาจจะบางตาอยู่ สัญลักษณ์ของ หน้าวัดพระธาตุก็คงไม่พ้น รถม้าเนาะก็เมืองลำปาง นะครับ แล้วครับ ก็เนี่ย สัญลักษณ์ลำปาง ก็ต้อง ซื้อหาติดไม้ติดมือไปเนาะ บอกว่าเท่าใดบ่ ที่อยู่ข้างหลังผมนี่คือ วัดพระธาตุนะครับเมืองลำปาง นะครับ ง่ายๆเลยครับเราเห็นแล้วว่า มีรถม้าอยู่นี่คือสัญลักษณ์เมืองลำปาง นะครับแล้วก็ที่ ขาดไม่ได้ก็คือ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันครับ เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมครับ โบสถ์หลังนี้งามมาก มากมายเลยครับ เดี๋ยวให้ได้เห็น รายละเอียดกันนะครับ เราเห็นส่วนของโบสถ์แล้วจะให้เห็นว่าข้างบนเนี่ยมันมีพญาครุฑอยู่แล้วก็ที่พลาดไม่ได้ก็คือ เนาะมีพญานาค งามอยู่ด้านหน้า นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเข้าไปดู พระประธาน ในโบสถ์
รองเท้าถอดรองเท้าถอดรองเท้า
มีเจ้าหน้าที่คอยบริการดอกไม้ธูปเทียนอยู่ ข้างหน้า แล้วแต่ทำบุญใช่ไหมครับ หรือว่า แล้วแต่ศรัทธา แล้วแต่ศรัทธานะครับ ครับ พระประธานองค์นี้ งามมากครับ ผมจะให้ เห็น
ห้ามจุด
องค์พระประธาน แบบเต็มๆเลย นะครับ เอาละครับ หลายคนคง อยากรู้ว่า พระประธานองค์นี้ ท่านชื่อว่าอย่างไร นะครับ นะฮะข้างบน นะฮะ ตอนนี้ผมจะให้เพื่อนๆเห็น ความร่มรื่น ข้างบนนี้ เนาะ
พระสังกัจจาย
ก็จะมี เจ้าแม่กวนอิม
พระสังกัจจาย
นะแล้วก็ท่านพระสังกัจจายประดิษฐานอยู่ตรงนี้ นะฮะแค่ให้เห็นก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไป ส่วนที่อื่นๆนะครับ
ตรงนู้นมั้งที่เป็นพระธาตุกับหัวจะอยู่ทางฝั่ง
นะผมพาไปไหน ผมก็ยัง ไม่เคยมาที่นี่ก็เคยมาครั้งแรก แล้วก็ สังเกตดูมีต้นตาล ที่นี่ มีต้นตาล ค่อนข้างสูงมาก สูงมากเลยท่านผู้ชม เนาะ จะอยู่ นะ ตรงนี้โอ้ เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ ประเพณีของคนลำปางเขา จะเอาไม้ค้ำ อันเนี้ยมันเป็นไม้ค้ำยัน พระพุทธศาสนาเนาะ อันนี้เป็น เขาทำไว้กับต้นโพ เนาะ เชื่อว่า เป็นศรีมหาโพธิ์ นะฮะแต่ผมก็ยังไม่ทราบว่าท่านเอามาจาก ที่ไหนเดี๋ยวผมจะ ลองหาดู นะครับแล้วก็ มันมี ต้นไม้ ที่คล้ายๆกับต้นตาลแต่ว่า ใบมันใหญ่เนาะ นะครับเอาละครับ ผมให้ดูรอบๆก่อน เอาละครับ ตรงนี้ เขาเรียกเจดีย์หรือสถูป ไม่แน่ใจนะที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็ประดิษฐาน พระสิหิงมิ่งมงคลพระพุทธสิหิง พระพุทธสิหิงมิ่งมงคล เนาะอยู่ภายใน ก็ เป็นองค์ที่งดงาม แต่องค์นี้เป็นองค์ รมดำเนาะ พระพุทธสิหิง มิ่งมงคล นะ วิธีบูชาก็คือสาธุอิมัง วัชระสิงหะ พุทธรูปัง วันทามิ อิมังทีปะทูปะ ปุพพะวรัง วัชระสิงหะพุทธรูปัสเสวะ อภิปูเชมิ อัมหากังวัชระสิงหะพุทธรูปังสะ รูปัสสะ ปูชาทีฆรัตตัง หิตะสุขาวหาโหตุ สาธุสาธุข้าพเจ้าขอสักการะ พระพุทธสิหิงมิ่ง พระพุทธสิหิงเพชรมิ่งมงคล ข้าพเจ้าขอบูชาธูปเทียนและดอกไม้อันประเสริฐเหล่านี้ แก่ พระพุทธ สิงห์เพชรมิ่งมงคล กริยาที่บูชาแก่พระพุทธ สิงห์ เพชรมิ่งมงคลนี้จง เป็นผลนำมาซึ่งประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้า สิ้นกาลนานเทินแล้วก็ สาธุแทนเพื่อนๆท่านผู้ชมด้วยนะครับขอให้บุญเหล่านี้เนี่ย ไปสู่ เพื่อนๆให้ เกิดความสุขเกิดทรัพย์ เกิดสุขภาพแข็งแรง ทั่วหน้ากันนะครับ ตรงนี้เป็นอาคาร คล้ายๆกับ เหมือนกับโบสถ์ แต่ว่าเป็นอาคารคู่ พระธาตุนะครับ แล้วก็จะมี โบสถ์นะทรงล้านนาอยู่ข้างพระธาตุ นะครับ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นองค์พระธาตุทั้งองค์ นะก็ จะต้องเสียเวลาอีกนิดนึง นะครับผมจะ พา ท่านเดิน รอบๆองค์พระธาตุว่า ในรอบองค์พระธาตุเนี่ยมีอะไร ที่ประดิษฐานอยู่บ้าง นะฮะที่สำหรับ จะจุดธูปเทียนตรงนี้ นะครับหลังจากนี้เดี๋ยวผมพาท่านเดินรอบหนึ่งแล้วผมก็จะมา ไหว้อธิษฐานขอพรให้กับทุกคน เนาะ แต่ตอนนี้จะพาไป รอบๆบริเวณ องค์พระธาตุก่อน นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ เพื่อนๆก็ ลองติดตามแล้วก็ดูไปด้วยกัน อาจจะใช้เวลานานนิดนึงแต่ก็ได้เห็น เสมือนจริงที่ท่านได้ มาเดิน รอบองค์พระธาตุ ด้วยตนเอง นะครับ แล้วก็ การไหว้พระธาตุก็เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็น เรื่องที่ เป็นสิ่งที่ควรจะทำเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ ให้ได้เกิด โชคเกิดลาภ เกิดอะไร อธิบายยากเนาะ มันอยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคนแต่ละท่านอันนี้เป็นพระธาตุองค์หนึ่งที่ผม ตั้งใจ จะ มานมัสการท่าน นะครับ ก็ครบรอบพอดี เป็นรอบ พระเจดีย์เนี่ย ก็จะมี รูปปั้นอยู่ 2-3 องค์นี่องค์หนึ่งเนี่ยชื่อ เจ้าพ่อกุมพันธ์ เทพอารักษ์ตนปู่ นะครับแต่ผมก็ไม่ได้ แน่ใจว่า มีคุณูปการอะไรกับ ที่นี่เนาะ แล้วก็ มีอีกองค์หนึ่ง ที่อยู่รายรอบเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไป
นี่คือพระธาตุอันนี้จะฝั่งผู้หญิง
ฝั่งตรงข้าม รูนี้เนี่ยมันเป็นโบสถ์โบราณเนาะ
จะเป็นของผู้หญิง
แล้วเขาเจาะไว้เนี่ยให้แสงเนี่ยที่กระทบพระธาตุเนี่ยหักเหลงมา
อันนี้ของ
ตรงนี้แล้วก็
ผู้หญิง
ถ้าเรามองเห็นเนี่ย ถ้ามองปกติเนี่ยมันก็เป็น เงาพระธาตุที่เกิดขึ้นแต่ว่า
อันนี้ของฝั่งผู้หญิง
ก็จะเป็นปกติแต่มัน ต้องมามองในโบสถ์เก่านะครับ ฮะ ก็ มันเหมือนกับสถูป หรือเจดีย์ ประมาณนั้นนะแต่ว่า เขาเขียนไว้ข้างหน้านะ ว่าเป็น ซุ้มพระพุทธบาทเนาะ ซุ้มพระพุทธบาท กับหัว อยู่ณ ในอาคารเก่า คล้ายๆสถูปผมเดินเข้ามาเนี่ยตกใจกลัวว่าประตูมันจะพังเดี๋ยวผมให้ดู ก็เป็นภาพที่ค่อนข้างงดงาม นะครับเขาบอกว่าในส่วนนี้เนี่ยเป็นผู้ชาย ครับของผู้ชายนะครับ มันจะมีผู้หญิงอีกฝั่งหนึ่ง ที่นี่น่าจะเป็น โบสถ์เก่าแล้วก็เป็นพระประธาน อีกองค์หนึ่ง ที่อยู่ตรงนี้ พระเจ้าพระพุทธเนาะ ชื่อพระประธาน แล้วก็มี รูปเหมือนขี้ผึ้ง เนาะ เกจิอาจารย์ นะฮะ สามท่าน หลวงพ่อเกษม แล้วก็ ครูบาวิชัย นะฮะ และอีกองค์หนึ่ง ก็อยากให้ได้เห็น เมื่อมาแล้วเนาะ ก็ สมเด็จพระพุทธจารย์โต นะฮะ เอาละครับเดี๋ยวผมจะให้ดูภายนอกว่าองค์ โบสถ์ องค์นี้จะ งดงามแค่ไหน ครับเพื่อนๆท่านผู้ชมครับ เป็นสถานที่ประดิษฐาน พระเจ้า ร้านทองนะครับ แล้วก็ นะฮะความงดงามของท่าน อยู่ตรงหน้าเราแล้วนะฮะ ให้เพื่อนๆได้เห็น นะอาคารนี้ที่แบบ สูงใหญ่สวยและก็งามมากมาย นะองค์เจดีย์ที่เป็น ประดิษฐานอยู่เนี่ยเป็นสีทองอลาม แล้วก็ ในพื้นที่ก็จะมีธรรมาสน์น่าจะเป็นธรรมาสน์โบราณที่ รูปลักษณ์รูปแบบล้านนา เนาะ แล้วผมหันไปทางขึ้น เนาะ มองลงไปเห็นข้างล่างก็จะเป็นรถม้า นะ อันนี้ผมมองจากข้างบนลงไปแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายจากข้างบนข้างล่างขึ้นมา อีกสักหน่อยให้ติดตามกันครับ
ข้างหน้านี้เป็น วัดพระธาตุลำปางหลวงซึ่งเป็นป้ายหลักใหญ่ แล้วก็อันนี้เป็นทางขึ้น ซึ่งเป็นทางหลัก ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ขึ้นไปสู่ พระธาตุโดยตรงนะครับเพื่อนๆ นะฮะมีประดิษฐานสิงห์ แล้วก็ มังกรนะหรือเปล่า ว่าหน้าตามัน คล้ายๆมังกร แต่ผมเรียกมังกรแล้วกัน ถ้า ผิดพลาดอย่างไรก็ขออภัย แล้วก็ ผมทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ให้เพื่อนๆได้เห็น ว่าทางขึ้นเป็นอย่างไรแล้วก็ วันนี้คง มานมัสการพระธาตุแค่นี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสวัสดีครับ